สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ และก็ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ปี 2564 ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมาซื้ออาหารทะเลอย่างที่เคยทำทุกปีนะฮะ แต่ว่าช่วงนี้จะพิเศษหน่อย เพราะว่าแถวชลบุรีและระยองจะมีปัญหาเรื่องโควิดและรอบที่ 2 ที่ระบาดค่อนข้างรุนแรงนะฮะ แล้วก็ที่จังหวัดสมุทรสงครามก็เช่นเดียวกันนะฮะ ผมก็เลยเลี่ยงไม่เดินทางไปในพื้นที่ที่มีการระบาดนะครับ จันทบุรีก็เลยเป็นเป้าหมายสำคัญที่ผมจะมาในวันนี้นะฮะ วันนี้เป็นวันที่ 29 เดือนธันวาคมปี 2563 ยังไม่สิ้นปีนะฮะ ผมเดินทางจากบ้านมาตั้งแต่ตอนตี 4นะฮะ มาถึงที่จันทบุรีก็ประมาณสักเที่ยงนะฮะ เลยแวะเข้ามาจองห้องพักนะฮะที่วิลล่าพระจันทร์ครับหาดเจ้าหลาว แต่จริงๆตรงนี้ยังไม่ถึงหาดเจ้าหลาวนะฮะ จะอยู่ตรงก่อนขึ้นสะพานแขมหนูนะฮะ ตรงแถวๆวัดแขมหนู ถ้าคนที่มาจากฝั่งเจ้าหลาวจะต้องข้ามสะพานมาก่อนนะฮะ ถึงจะมาถึงรีสอร์ทตรงนี้ ผมจองผ่าน Agoda นะฮะทีแรก แต่ว่ายังไม่จ่ายตังค์แล้วก็ยังไม่ตัดสินใจว่าจะมาที่จันทบุรีหรือเปล่า ก็เลยยกเลิกการจองไปในรอบแรก กะว่าจะมา walk in เพราะวันที่มานี้เป็นวันราชการหรือว่าไม่ใช่วันหยุดนะครับ เลยยังไม่ชำระเงิน แล้วก็พอมาถึงนะฮะที่วิลล่าพระจันทร์ผมก็ไปติดต่อพักเขาก็แจ้งว่ามีหลายเรทหลายราคานะฮะตั้งแต่ราคาที่ 1,800 บาท 2,000 กว่าจนถึง 3,000 นะฮะซึ่งผมก็แปลกใจนิดหน่อยเพราะว่าพอเช็คราคาผ่านเว็บไซต์ Agoda นะฮะห้องที่เป็น Beach Front คือ Beach Front อย่างภาพที่ผมกำลังถ่ายให้ดูอยู่ตอนนี้นะฮะ จะมีห้อง 101 102 แล้วก็ 103 3 ห้องเรียงกันนะฮะ ที่เป็น Beach Front ในเว็บ Agoda นี่เขาเปิดราคาห้องอยู่ที่ประมาณ 4,000 บาท รวม VAT หรือว่ารวมภาษีแล้วนะครับ แต่พอผม walk in ราคาอยู่ที่ 3,000 อันนี้ผมก็แปลกใจนิดหน่อย ผมจะพาเดินดูบรรยากาศรอบๆรีสอร์ทนะครับ แล้วก็จะพาเข้าไปดูนะว่าในห้องนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้าง หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างนะครับสำหรับวิลล่าพระจันทร์แห่งนี้นะฮะเขามีอยู่แค่ 9 หลังเท่านั้นนะครับ
ก็จะแบ่งเป็น 3 โซน โซนแรกก็คือโซนด้านหน้าที่เราเข้ามานะครับ ตรงนั้นจะเป็น Garden View โซนตรงนี้จะไม่ติดทะเลแล้วก็ไม่ได้มองเห็นน้ำทะเลนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นโซนของ Sea View อันนี้จะอยู่ถัดมาเป็นแถวที่2จะมีวิวทะเลบางส่วนนะครับ แล้วก็โซนที่ผมจองและก็พักในคืนนี้จะเป็น Beach Front นะครับ Beach Front จะมีห้อง 101 102 และก็ 103 สำหรับราคาของ Beach Front อย่างที่แจ้งตอนแรกก็คือคืนละ 3,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในห้องพักว่ามีอะไรบ้างนะครับ เมื่อเปิดประตูเข้ามานะครับ ห้องพักที่ได้ก็จะเป็นขนาดค่อนข้างใหญ่นะฮะ มีเครื่องอำนวยความสะดวกครบแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีวี
ตู้เย็นนะครับ แล้วก็เครื่องฟอกอากาศก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นในสถานการณ์แบบนี้นะฮะ ภายในตู้เย็นที่เป็นเครื่องดื่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป๊ปซี่น้ำเปล่าหรือว่านมเปรี้ยว อันนี้ทางโรงแรมให้บริการฟรีนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกมาม่า ขนมขบเคี้ยวที่วางอยู่หน้าทีวี อันนี้ไม่ได้ฟรีนะครับ ภายในห้องน้ำการตกแต่งออกแนว loft ๆนะฮะ มีใช้ที่จำเป็นภายในห้องน้ำครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครีมนวด แชมพู รวมถึงครีมอาบน้ำนะครับ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ที่ผมว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับโรงแรมทุกโรงแรมนะครับ ก็คือไดร์เป่าผม ภายในโซนห้องน้ำเขายังมีชั้นวางกระเป๋าใบใหญ่ได้หลายชั้นเลยนะฮะ แล้วก็แยกโซนเปียก โซนแห้งออกจากกัน การตกแต่งก็อย่างที่ว่าสไตล์ loft สำหรับคนที่ชอบแนวดิบๆหน่อยก็จะโอเคนะฮะสำหรับห้องน้ำที่นี่ สรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจวิลล่าพระจันทร์แห่งนี้นะฮะ มันเหมาะกับใคร ผมจะแนะนำว่ามันเหมาะกับคนที่ชอบในบรรยากาศที่เงียบสงบ แล้วก็ดูวิวทะเลสวยๆนะฮะ แต่ว่าไม่เหมาะสำหรับเดินเล่นตามชายริมทะเลนะฮะ เพราะว่ามันไม่ได้มีชายหาดที่สวยงามเหมือนที่อื่นนะครับ แต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างหนึ่งนะฮะก็เรื่องของสระว่ายน้ำสำหรับคนที่ชอบว่ายน้ำหรือว่ามีลูกเล็กๆนะฮะก็สามารถที่จะพาไปเล่นที่สระว่ายน้ำได้ ซึ่งไม่ได้ใหญ่มากนะฮะแต่ก็พอใช้ได้ สิ่งที่สำคัญที่เพื่อนๆจะนึกถึงนะครับ ก็คือในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ ร้านอาหาร แถวนี้มีร้านอาหารทะเลเยอะแยะมากมายนะฮะสามารถขับไปกินที่หาดเจ้าหลาวได้ หรือว่าจะแวบไปไกลหน่อยอย่างที่ผมไปก็คือไปที่แหลมสิงห์นะฮะซึ่งผมประทับใจร้านอาหารที่นั่นมาก ราคาถูกได้เยอะ แล้วก็คุณภาพรวมถึงรสชาตินี้ดีมากนะฮะสำหรับแหล่งท่องเที่ยวก็อย่างที่พูดถึงตอนต้นก็คือวัดแขมหนู ซึ่งตอนนี้นะครับ
วัดก็กำลังสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ เป็นพระอุโบสถหลังสีน้ำเงินนะครับ เพื่อจะทดแทนหลังเดิมที่ถูกน้ำทะเลกัดกร่อนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นปัญหาของคนหรือว่าของวัดรวมถึงเราท่านๆด้วยนะฮะ อย่างเรามีรถยนต์อย่างเงี้ย ถ้าเราใช้อยู่ใกล้ๆกับน้ำทะเลบ่อยๆ หรือว่าอย่างรถที่เขาใช้ขนส่งอาหารทะเลนะฮะ พวกนี้น้ำทะเลจะกัดกร่อนจนทำให้เกิดความเสียหายได้นะฮะ สำหรับวัดแขมหนูนี้ผมจะมีให้เพื่อนๆได้ชมใน EP ต่อไปนะฮะ จะพาไปดูว่า ตอนนี้ทางวัดยังรับบริจาคในการร่วมกันก่อสร้างพระอุโบสถอยู่หรือเปล่านะฮะ แล้วก็ตัววัดจะมีความสวยงามเพียงไหนนะฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของโรงแรมวิลล่าพระจันทร์นะฮะสำหรับเพื่อนๆเอาไว้พิจารณานะฮะถ้าอยากจะลองมาพักดูก็ถือว่าพักได้ตามความเห็นของผมนะครับไม่ได้เสียหายอะไรไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมายนะฮะแต่ว่าจริงๆถ้าเรื่องที่พักแถวหาดเจ้าหลาวนะฮะผมแนะนำซีเชลนะฮะตรงนั้นจะอยู่ถัดจาก วิลล่าพระจันทร์ไปไม่ไกลแค่ข้ามสะพานวัดตรงวัดแขมหนูไปนิดหน่อยนะฮะทางซ้ายมือเป็นรีสอร์ทที่แบบชิคมากนะฮะยังไงถ้ามีโอกาสได้มาจันทบุรีอีกครั้งผมจะพยายามจองที่พักตรงนั้นให้ได้นะฮะสำหรับคลิปต่อไปก็อย่าลืมติดตามนะครับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ